สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมาพูดนะครับเกี่ยวกับกฎใหม่นะครับของ YouTube นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหรือว่าปีหน้านั่นเองเขาเริ่มใช้นะครับช่วงกลางปีหน้านะจ๊ะดังนั้นเพื่อนบอกนะครับว่าเฮ้ยพอพี่อ่านกฎใหม่แล้วเฮ้ยมันเป็นกฎที่ดีมากนะครับทำให้คนที่กำลังอยากจะทำ YouTube เนี่ย คุณจะเริ่มตอนนี้อาจจะเริ่มวันนี้นะหรือเริ่มพรุ่งนี้ก็ได้มีกำลังใจนะครับอย่างที่สองนะครับคนที่แบบว่าเอ้ยผมทำ YouTube แล้วพี่อันคนมันไม่ไม่ถึงพันน่ะคนติดตามมีนิดเดียวเองอ่ะผมไม่มีกำลังใจอ่ะ คุณจะมีกำลังใจมากขึ้นนะครับกับกฎใหม่ที่จะมาปีหน้านี้พี่อันแบบเฮ้ยพี่อันดูแล้วเฮ้ยแบบนะอยากจะชวนแบบคนที่พี่อันรู้จักนะครับแต่ว่าเขายังทำผู้ติดตามนะครับยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับก็อยากมาชวนเขามาทำอีกรอบนะเฮ้ยมันมีกำลังใจแน่จากกฎใหม่ที่เริ่มปีหน้าโอเคครับเรามาดูกฎของปีนี้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยเป็นยังไงนะครับกับการรับรายได้นะครับของปีนี้ปีนี้นะครับก็คือต้องมีผู้ติดตามนะครับ หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับแล้วก็มีชั่วโมงการดูนะครับมากกว่า สี่พัน ชั่วโมงนะครับซึ่งพี่อันผ่านเรียบร้อยนะครับคนติดตามพี่อันประมาณ สามพัน กว่าๆนะครับก็โอเคแล้วครับก็จะ เดี๋ยวก็ยังจะเร่งซับให้ถึงหมื่นโอเคก็คราวนี้นะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดใครอ่ะ มีไม่ถึงนะ อะไรเกิดขึ้นครับ YouTube อ่ะจะไม่ให้สปอนเซอร์เข้ามานะครับก็คือว่าคุณเปิดคลิปนั้นก็ดูเฉยๆนะครับไม่มีโฆษณามาคั่นนะครับแต่นะครับถ้าเกิดใครนะครับมีผ่านเกณฑ์แบบพี่อั้นปุ๊บเนี่ยแล้วกดนะครับขอสร้างรายได้จาก YouTube YouTube นะครับก็จะเอ้ยอ่ะ ปุ๊บเอาโฆษณามาลงนะครับแล้วพี่อั้นก็ได้นะครับเงินจากโฆษณาตรงนั้นนะเข้าหาพี่อั้นนะครับแต่คราวนี้ครับปีหน้านะกลางปีหน้าเขาบอกว่ากฎนี้ดีมากเพื่อนบอกว่ากฎนี้ดีมากนะครับ เงื่อนไข หนึ่งพัน คนติดตาม หนึ่งพัน คนและชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงไม่มีความหมายต่อคุณแล้วนะครับดังนั้นนะครับใครก็ตามที่ ทำ YouTube นะคลิปโฆษณาจะเข้ามาครับเข้ามาเข้ามาเข้ามานะครับ เห็นไหมครับคุณมีรายได้แต่คุณยังไม่ได้รายได้นะจนกว่าจะมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะครับแล้วก็มีคลิปนะครับถึงมีคนดูครบ สี่พัน ชั่วโมงแล้วถึงได้รายได้วันนี้คุณอาจจะมีคนผู้ติดตามห้าร้อยนะครับแต่ว่า โฆษณาเริ่มเข้ามาแล้วครับถ้าเกิดเริ่มนับกฎใหม่ปีหน้านะคุณเห็นไหมครับคุณจะมีกำลังใจมากขึ้นเรื่อยๆครับในการทำนะครับเพราะว่าพี่อันก็เห็นคลิปบางคลิปนะเพราะพี่อันก็ทำ YouTube นะครับพี่อันเห็นมีคลิปบางคลิปนะเฮ้ย พี่อันทำคลิปชนกับคนหนึ่งอ่ะพี่อันดูว่าเฮ้ยคลิปนี้ ทำมาแล้วอ่ะห้าหมื่นคลิปแล้วพี่อันเข้าไปดูคนติดตามเท่าไหร่คนติดตามแปดร้อย เพราะอะไรครับเพราะเขาทำแค่สิบคลิปแล้วเขาก็หมดกำลังใจทั้งที่ยอดวิวห้าหมื่นนะคลิปอื่นก็มี สองพัน สามพัน ห้าร้อย บ้างเงี้ยเห็นไหมครับแต่เขาหมดกำลังใจเพราะเขาเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ถึง ไม่ถึงพันเขาไม่มีรายได้เขาก็เลิกไปแต่ถ้าเกิดกฎใหม่มาอะไรเกิดขึ้นครับเขาจะมีแค่แปดร้อยใช่ไหมแต่เขาเห็นแล้วว่าไอ้คลิปห้าหมื่นเฮ้ยมันมีเงินเข้ามานะมันมีเงินเข้ามานะไอ้คลิปหนึ่งพันมีเงินเข้ามานะ เพียงแต่ว่าเขายังเอาเงินไม่ได้ใช่ไหมครับเหมือนกับว่าเรามีเงินปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเงินเริ่มเข้ามาแล้วเฮ้ยเงินเริ่มกองเริ่มกองแล้วแต่ว่าเงินก้อนเนี้ยเราจะหยิบมาได้ก็ต่อเมื่อเรามีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนกับ สี่พัน ชั่วโมงเห็นไหมครับเราเห็นเงินอยู่ตรงเนี้ย อะไรเกิดขึ้นครับ เราก็พยายามอีกนิดอีกนิดอีกนิดนะครับอีกนิดนะก็จะได้เงินนะครับเห็นไหมครับหรือว่าคนที่มีคนที่ติดตามน้อยๆนะครับก็มีกำลังใจนะครับหรือว่าเลิกไปแล้วก็มีกำลังใจนะครับเพราะเงินมันเข้ามาไงเราเห็นเงินนะครับอันนี้ครับก็คือเป็นกฎที่ดีมากนะครับดังนั้นเนี่ยใครนะครับที่กำลังคิดจะทำ YouTube นะครับหรือเลิกทำเนี่ยกลับมาทำนะครับเพราะว่ามันเข้ามาแล้วไงไม่ว่าอันไหนนะครับเราก็สามารถที่จะรับรายได้จาก YouTube ได้นะครับก็มีคลิปโฆษณาเข้ามาได้นะครับเพียงแต่ว่าถึงเวลาน่ะคุณก็ต้องผ่านเท่านั้นเองแต่ก็มีข้อเสียนะครับเพราะอะไรครับ อ่ะพี่อั้นใช่ไหมครับเป็นคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วอ่ะแล้วมีคนหนึ่งในกรในขอในคอในงอนะครับเข้ามาใหม่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ YouTube ทำอะไรครับเอาโฆษณาพี่อั้นต้องไปแบ่งให้กขอคอคอด้วยนะอ่าเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยรายได้พี่อั้นก็จะลดลงนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของการแข่งขันแบบเสรีครับเราก็ต้องเข้าใจอ่ะพี่อั้นก็ต้องต้องยอมรับว่าโฆษณาพี่อั้นปีหน้าน้อยลงแน่ๆดังนั้นสิ่งที่พี่อั้นต้องทำคืออะไรครับสร้างคอนเทนต์ที่ดีนะครับก็มีคนติดตามเยอะขึ้นนะครับเพื่อว่าให้มันจะแบบมีรายได้เข้ามาเยอะขึ้นนะครับก็นี่ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับข้อดีคือทำให้คนที่กำลังเข้ามานะครับหรือว่าออกไปแล้วเนี่ยแต่ยอดวิวไม่ถึงนะครับมีกำลังใจเพราะเราเห็นเงินอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็เฮ้ยโอบเข้ามานะครับจะมีคนกลับมาทำ YouTube มากขึ้นแต่ข้อเสียคือเมื่อมีคนกลับมาทำ YouTube มากขึ้นนะครับแล้วก็มีกำลังใจในการแข่งขันมากขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับพี่ก็ต้องไปแข่งกับคนที่ยังไม่ผ่านจาก YouTube เลยนะเพราะอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยทุกวันนี้อ่ะยังพี่ก็แข่งกับคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วนั้นอ่ะคุณเอาไปเอาไปไปแต่ปีหน้าคนทุกคนคือคู่แข่งของพี่อั้นอ่ะไม่ว่าคุณจะมีคนตามแค่สิบคนหรือร้อยคนนะครับ พี่อั้นก็ต้องแข่งกับคุณเพราะเมื่อก่อนคุณมีคนตามสิบคนร้อยคนห้าร้อยคนโฆษณาไม่สามารถเข้าคุณได้ แต่กลางปีหน้า คุณจะมีสิบคนร้อยคนหรือห้าร้อยคนคุณสามารถมีเงินเข้ามาได้เข้า YouTube ได้ครับแล้วคุณก็พัฒนากำลังใจต่อไปเรื่อยๆนะครับก็จนถึงผู้ติดตามพันคนเอ้ยแล้วเงินก็เข้ามานะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการนะครับของรายได้จาก YouTube ซึ่งพี่มองว่าดีมากเลยดีมากนะครับทำให้การแข่งขันมันมีมากขึ้นนะครับก็มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีคือให้ทำให้คนที่หมดกำลังใจนะครับก็หันมาสู้นะครับก็ข้อเสียคือแบบพี่อั้นนี่แหละก็พี่อั้นก็ต้องยอมรับนี่แหละเฮ้ยปีหน้ารายได้ข้าพเจ้าน้อยแน่ๆเลยนะครับจาก YouTube เนี่ยทุกวันนี้ก็แบบนะครับก็นิดๆหน่อยๆอยู่แล้วนะครับคนติดตาม สามพันเจ็ดร้อย นะครับก็แต่ไม่เป็นไรให้เดี๋ยวสู้คอนด้วยคอนเทนต์นะครับไม่ไม่เป็นไรเราวัดกันที่คอนเทนต์นะครับก็ YouTube ก็คือเหมือนศิลปินนะคุณแข่งกับตัวเองคุณไม่ได้แข่งคนอื่นถ้าผลงานคุณดีนะครับอ่าอย่างเช่นคุณร้องเพลงดีเพลงคุณติดเพลงคุณดี คนจะตามคุณถ้าคุณร้องเพลงไม่ดีทำอะไรไม่ดีคนก็ไม่ติดตามคุณนะครับดังนั้น YouTube สู้ด้วยความสามารถกับล้วนๆโอเคครับก็จบไปสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้นะครับทุกคนมีกำลังใจนะครับในการทำ YouTube นะครับก็ใครที่สนใจตอนนี้ให้เข้ามาเถอะเข้ามาเถอะ YouTube ตอนนี้กำลังสนุกครับผมโอเคครับก็ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วใครชอบคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ